เอาบัดนี้ไปเที่ยวแล้ว
ค่ะ
กลับมากิน
ไปไสบัดนี้
มาหาแนวกินอีกคือเก่าครับ
กินติเมื่อยติ
แมน
<laughs> ค่ะ
ร้านขายข้าวขาหมูในจังหวัด KHONKAEN นี่แหละครับ เพิ่นเปลี่ยนแนวคิดจากขายเป็นจาน มาขายเป็นบุฟเฟ่ครับ อิ่มละห้าสิบเก้าบาทเติมบ่อั้นเพื่อให้คนที่มีรายได้น้อยได้กินอย่างอิ่มท้องครับ เป็นขาหมูบุฟเฟ่เจ้าแรกของจังหวัด KHONKAEN เลยครับ นี่แหละครับ ตามภาพนี้เลยครับ คุณผู้ชม
ค่ะ
ลูกค้าครับ ถือจานไปต่อแถวเข่าคิ้วให้ร้านได้ตักขาหมู ขาหมูข้ากิแล้วก็ใส่อ่อนที่ต้มจนสุกพร้อมเสิร์ฟตามใจลูกค้าที่ต้องการสิเข้ามารับประทานเลยครับ หลังจากที่ร้านเริ่มเปิดบริการตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าครับ ก็เลยเป็นเมนูเช้าอีกเมนูทางเลือกหนึ่งของจังหวัด KHONKAEN นะครับ ไปกินในตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลย โดยทางร้านได้เปิดให้บริการมาบ่โดนดอกครับ
ค่ะ
แต่ว่าได้รับการตอบรับของลูกค้าจำนวนหลายเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงเที่ยงของซุมื้อนี่สิมีลูกค้ามาจนว่าเต็มร้านเลยครับ นายนราศักดิ์ปัสสาวโทเจ้าของร้านขาหมูบุฟเฟ่บอกว่าจังสี่ครับ แต่กี้นี่เพิ่นขายข้าวขาหมูอยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากระยะหลังนะครับ
ค่ะ
สภาวะเศรษฐกิจบ่ดีลูกค้าเลือกอยู่เลือกกินเด้นะครับแล้วก็ราคาหมูก็ปรับขึ้น
อืม ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็เลยมีแนวคิดในการเฮ็ดข้าวขาหมูแบบบุฟเฟ่นี่แหละครับเมื่อให้คนที่มีรายได้น้อยนะครับ มีรายได้ต่ำได้มีทางเลือกอาหาร ซึ่งเมนูข้าวขาหมูเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพการงานในราคาเพียงห้าสิบเก้าบาทครับกินจักจานก็ได้
ค่ะ
ตักเข่าแล้วก็ย่างมาบอกทานร้านนะครับ ว่าสิเอาเนื้อจังไดเอาหนังหลายหนังหน่อย
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็สิเสิร์ฟให้ทันทีครับ ที่ผ่านมามีลูกค้ากินหลายสุดจักจานของแน่น
ค่ะ
ห้าจานครับ
ป๊าดโถ
จนซุมื้อนี้นะครับกระแสตอบรับดีเฮ็ดให้ต้องเตรียมขาหมูไว้มื้อละสองร้อยกิโลครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องหุงข้าวมื้อละสามสิบหม้อหรือว่าใส่ข้าวถึงมื้อละเก้าสิบกิโลครับ
ค่ะ
เพื่อรองรับลูกค้าเมิดมือ แล้วก็ยังเป็นร้านบุฟเฟ่ขาหมูมองแรกแห้งแรกของจังหวัด
อื ม
KHONKAEN นำเดี๋ยวไปฟังเสียงเบิ่งกันครับ
ค่ะ
ขายขาหมูนะครับขายขาหมูปกติธรรมดา แล้วตอนนี้ดูสภาพเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะครับ ลูกค้าก็ซื้อน้อยลง หมูทุกอย่างก็แพงขึ้น ผมก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นบุฟเฟ่ต์ลองดู เพื่อให้ลูกค้าทุกคนแบบ บางคนทำงานแค่สามร้อยสี่ร้อยค่าแรงเนาะดูแลลูกค่าน้ำมันน้ำมันอีก อันนี้ทุกคนจะเข้าถึงง่าย เข้าถึงทุกเพศทุกวัยทุกหน้าที่การงาน ทั้งไรเดอร์พี่แก๊ปกรรมกรก่อสร้างพนักงานออฟฟิศถึงกับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถกินได้ทุกอย่างเข้าถึงได้
ราคาเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าบาทครับผม
แล้วทีนี้เป็นไงคะกระแสตอบรับหลังจาก
โอ้ดีมากเลยครับ ดีมาก up up ขึ้นทุกวันเลยครับ ตอนนี้ร้อยกว่าขาแล้วครับ ตอนนี้ครับ
ถ้าเทียบเป็นกิโลค่ะ ประมาณต่อวัน
ประมาณ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโลครับ ตอนนี้กำลังจะยิงมาถึงสองร้อยโลแล้วตอนนี้ครับ
มีสถิติไหมคะสถิติคนที่มากินเยอะที่สุดที่เราเคยเจอมา
นอกจากขาหมูแล้วพี่ตั้มคุณผู้ชมมีอย่างอื่นบ่มีล่ะเนาะมีพวกเป็นต้มเป็น
ครับ ครับ อืม
ต้มต้มยำต้มส้มเป็นตำบักหุ่งอย่างสิก็มีได้ค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นร้านเพิ่นอยู่ที่ตลาดหนองไผ่ล้อมค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดหนองไผ่ล้อมเขตเทศบาลนคร KHONKAEN นะคะร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนว่าฮอดสี่ทุ่มนี่
อืม
กินได้ทั้งข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงข้าวดึกไปเลยค่ะโทรไปก่อนก็ได้เด้อค่ะศูนย์ หก สอง เก้า สี่ ห้า สอง แปด แปด หกว่าสั่นตามพิกัดกันได้เด้อเน้นว่ามืออื่นไอ้ต่ำไปแท้ๆนี่นะคะเนี่ยเห็นบ่คะมีตำบักหุ่งพร้อม
ครับ สิบอกน้องแนน กับคุณผู้ชมว่าบาง
ค่ะ
ตอนเที่ยงผมเพิ่งไปกินข้าวขาหมูมา
ค่ะ
คันรู้ว่ามีร้านนี้นี่ <laughs> ผมสิไปลองเบิ่งอยู่
บ่เป็นหยังค่ะรอบหน้าก็ได้ค่ะไอ้ต่ำไปนี่มีตำบักหุ่งแซ่บๆพร้อมตัดกับอันเนื้อเนื้อหมูกับหนังหมู
ครับ อืม
ฉ่ำๆมากๆได้ค่ะเดี๋ยวสิไปตามอยู่ค่ะหนังหมูฉ่ำๆกับส้มตำเด็ดๆ
ครับ ครับผม
เข้ากันคือหยังนี่เนาะ